สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ นะครับผมพบกับผมนะครับ NB Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นการรีวิวของ อีกเช่นเคย ตรงหน้าของผมนะเป็น Mixer My NPE SM-6E ตัวนี้นะครับ เป็น Analog Mixer นะ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผม แต่ความเล็กกระทัดรัดขนาดนี้แต่ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม เสียงดีนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวอะไรบ้างมาดูกัน ฟังก์ชันที่เขาให้มา สำหรับมิกเซอร์เจ้า My NPE ตัวนี้นะครับ มาดูกัน อันดับแรกนะครับผมเรื่องของ Input เนี่ย การต่อไมค์ต่อกีตาร์ต่อเบสอะไรพวกนี้เครื่องดนตรีนะเขามีมาให้2ช่องนะ2ช่องนะ เป็นรู combo jack นะครับผมเสียบได้ทั้งแจ็ค XLR แล้วก็แจ็ค TRS นะแจ็ค phone ธรรมดานะเสียบได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นการ คือผมเรียกไม่ถูกนะสองตัวนี้มันคือ มันจะคล้ายว่าเป็นการตัดเสียงที่บางทีเสียงมันดังแรงเกินไป เสียงมันแบบเสียงมัน peak ก็กดตัวนี้ สำหรับ กีตาร์นะครับผมเนาะ ไม่พูดมาก ตัวนี้คือเป็น gain นะ gain เพิ่มเสียงลดเสียงตัวนี้นะควบคุมตัวนี้ทั้งหมดเป็น gain ตัว gain นะ ครับผม นะ ต่อมาคือ ตัว EQ นะครับเขามีมาให้แค่2ตัวเท่านั้น แหลมแล้วก็เบสนะครับผม High แล้วก็ Low นะแหลมกับเบสเท่านั้นนะ ปุ่มต่อมาคือเป็น เอฟเฟกต์นะฮะแต่ ไม่ใช่เอฟเฟกต์แท้หรอกเป็น Echo นะครับผมตัวนี้นะ Delay นะฮะ ตัวต่อมาก็คือเป็นตัว Review จะพูดว่าไงดี พูดแบบง่ายๆแล้วกันเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมนะ อาจจะออกเสียงไม่ถูกอาจจะพูดไม่ถูกก็ขอโทษ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ นะ ช่องที่2นะฮะ ไม่ขออธิบายแล้วกัน การทำงานเหมือนกันนะครับผมนะ ลืมตัวนี้นะครับผมตัวปุ่มสีแดงตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวกด กดลงไปก็เป็นสเตอริโอนะครับผมกดขึ้นก็เป็นโมโนนะครับผมคุณสามารถเรียก ได้นะตัวนี้นะ ตัวต่อมาคือ Line In ในการต่อ เปิดเพลงในโทรศัพท์ใน โน้ตบุ๊กนะในเครื่องเล่นนะครับผม มีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับผมนะเป็นแจ็ค เป็นรูแจ็ค LR เป็นรู TS ธรรมดาแหละสำหรับเสียบเปิดเพลงกับโทรศัพท์กับเครื่องเล่น DVD นะ ช่องต่อมาก็เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะฮะ เสียบเครื่องเล่นเพลงเสียบโทรศัพท์เปิดเพลงนะตัวนี้นะ มีทั้งหมด4 Channel ด้วยกันนะฮะสำหรับ Line In นะ ปุ่มต่อมาก็คือ MP3 ตัวนี้นะ เป็นตัวควบคุมเสียงนะ ตัวด้านบนนี้นะครับผมนะตัวนี้นะฮะ USB ตัวนี้ก็เป็นการควบคุมเสียงเจ้าตัว เสียบต่อเพลงโทรศัพท์ช่องนี้นะครับผมนะ ผม ขอโทษขออภัยด้วยคือตอนนี้ฝุ่นเขลอะมากเพราะว่า ผมใช้มานานแล้วนะครับเพิ่งจะมารีวิวนะครับผมนะ เป็นช่อง USB นะช่อง USB ต่อแฟลชไดรฟ์นะเสียบแฟลชไดรฟ์เปิดเพลงนะครับผมเนาะ ปุ่ม3ปุ่มนี้เรียงกันนะคือเป็นปุ่มเอฟเฟกต์ แต่ไม่ใช่เอฟเฟกต์ครับเป็น Echo ธรรมดานะผมเป็น delay นะตัวนี้นะ อันนี้ก็เป็นตัวเปิด นะ Echo นะครับผมตัวนี้นะ ตัวต่อมาคือเป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงของหูฟัง ต่อไปคือ Main Out นะฮะ Main Out นะตัวนี้ ต่อเข้ากับเครื่องขยายนะครับผม ต่อมาก็คือเป็น ไฟ phantom 48 โวลต์นะฮะ ตัวนี้นะครับผมจ่ายไฟให้กับไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะฮะ Power นะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิด กดลงไปเสียงเงียบนะเมื่อกี้นะ คือผมลืมบอกไปว่าคือ mix ตัวนี้เป็น sound card เป็น Audio Interface ในตัวด้วยนะครับผมนะถ้าเรากดลงไป นะ กดลงไปจะเป็นการส่งเสียงเข้าสู่ USB Sound Card นะครับผมนะ เมื่อกดดันขึ้นนะครับผมจะเป็นการ ส่งเสียงเข้ากับสาย สีขาวตัวนี้นะเป็นสาย ไลฟ์สดโดยเฉพาะนะครับผมนะ คือต่ออยู่ด้านหลังคือเดี๋ยว ผมจะพาไปดูกันนะครับผมนะ ครับผม ตัวต่อมาก็คือเป็นช่องหูฟังนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ช่อง Main Out นะเป็นรู TS ธรรมดา แล้วก็พิเศษสุดก็คือ Main Out อีกช่องนึงคือเป็นช่องคือเป็นแจ็ค ตัวผู้นะ เป็นหลุมตัวนี้นะ รูใหญ่นะครับผม สามารถเสียบ กับขยายเป็นทำเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับผมตัวนี้นะ ทีนี้เราไปดูด้านหลังของเจ้าตัวมิกเซอร์กันบ้างว่ามีอะไร ขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าสาย ระโยงระยายไปหมดนะ ต่อมาก็คือเป็นเส้นโอ้ยไม่ใช่ขอโทษขอไปต่อไปเป็นช่อง USB นะฮะต่อเข้ากับเครื่องเล่น PC คอมพิวเตอร์ในการอัดเสียงบันทึกเสียงนะครับตัวนี้ฮะเป็น USB 2.0 แล้วก็เป็นช่อง USB อีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่ต่อกับอะแดปเตอร์ในการ เปิดใช้งาน จ่ายไฟให้กับมิกเซอร์นะฮะตัวนี้นะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะ เป็น รู phone นะครับผมเป็นตัวนี้คือเป็นตัวไลฟ์สดบันทึกเสียงโดยเฉพาะนะครับผมนะสำหรับโทรศัพท์ Android นะฮะตัวนี้นะฮะ เป็นเหมือนกับรูแจ็คโทรศัพท์ ธรรมดาของเรานี่แหละนะต่อเข้านี่แล้วก็ต่อเข้ากับโทรศัพท์ของเรานะ ก็สามารถไลฟ์สดได้เลยนะครับผมนะ ครับผมก็คร่าวๆมีเท่านี้นะครับผมสำหรับเจ้ามิกเซอร์ My NPE SM-6E นะครับตัวนี้นะครับผมเล็กกระทัดรัดนะฮะเป็น Analog Mixer นะในราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคา นะครับผม สามารถสั่งซื้อได้ตาม Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมในราคาแค่ 1,400 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ วันนี้ก็ นะฮะ BN Channel ก็มี การรีวิวของเพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันกดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะถ้าพูดนะฮะ อะไรที่ผิดพลาดไปถ้าพูดอะไรที่ ให้ข้อมูลที่ผิดนะก็ขอโทษขออภัยด้วย ก็ขอโทษขออภัยด้วย แล้วกันนะครับผมเนาะ นะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ